ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
รายการภาษาฝรั่งเศส Dites-moi tout ครั้งที่ ยี่สิบห้า
Dites-moi tout.
Bonjour, chers auditeurs. Vous allez bien comme d'habitude? สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ก็เปลี่ยนการที่ทักทายท่านผู้ฟังว่า Vous allez bien comme d'habitude คงจะสบายดีเหมือนเช่นเคย โปรดรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อจะได้พบ Dites-moi tout อย่างสบายใจไม่มีโรคภัยมากีดกั้น เมื่อครั้งที่แล้วเราพบการสนทนาระหว่างกุดุลกับพ่อ โดยลูกสาวถามว่า หนูจะบอกอะไรพ่อบางอย่างได้ไหม แล้วก็บอกข้อความนั้นว่า Gaston est amoureux de maman พ่อบอกว่าพ่อรู้แล้วแม่เป็นคนบอก ลูกสาวบอกหนูก็รู้นะคะว่าพ่อทราบเรื่องนี้ Je sais que tu le sais ซึ่งเป็น verbe savoir เท่ากับ to know ของภาษาอังกฤษ พ่อเลยย้อนว่า ถ้าหนูรู้ว่าพ่อรู้แล้วมาบอกทำไมล่ะ Alors si tu sais que je le sais, pourquoi est-ce que tu me le dis? ประโยคนี้คงจะทำให้ระลึกถึงการใช้รูปของสรรพนามคือ les compléments ที่เราได้พบกันมาเมื่อครั้งที่แล้ว แล้วก็คงหาเวลาได้ทำความเข้าใจนะคะ ครั้งสุดท้ายเราพบรูปของประโยคการจะใช้ complément direct กับ indirect อยู่ด้วยกัน Tu donnes la salade à Gisèle? Oui, je la lui donne. เห็นไหมคะมีอยู่แค่นี้ นี่ต่อมาในเอกสารประกอบการรับฟังของเราเนี่ยนะคะ ในตัวอย่างประโยคที่สามคุณให้เหล้าองุ่นแก่แบกนาหรือเปล่า มีคำว่า du vin เราแทนด้วย en ซึ่งเรื่องนี้เคยพบมาแล้วว่าคำนามที่แทนเรามีคำ du de la des นำหน้า เราจะแทนด้วย en ส่วน à Bernard เป็นกำรอง เพราะว่าเรารู้จักมาจากครั้งที่แล้วนะคะว่าถ้ามีคำกริยาที่ตามหลัง préposition à คำนามที่ตามหลังนั้นก็จะเป็นกรรมรอง ประโยคที่ถาม Vous donnez du vin à Bernard คำตอบจึงเป็น Non, je ne lui en donne pas. ท่านผู้ฟังช่วยเติม ne หลัง je แล้วก็ pas ตัวสุดท้ายด้วยนะคะ ประโยคนี้ถ้าหากตอบ oui ก็จะเป็น Oui, je lui en donne แต่ต้องการให้เห็นการทำรูปประโยคปฏิเสธ ก็ใส่ non เตรียมไว้ให้ เวลาพิมพ์มัวแต่คิดว่าบอกเล่ากับปฏิเสธจะให้อะไรแก่ท่านผู้ฟังดีก็เลยลืมแก้กรุณาใส่ ne pas คือขนมปังสองแผ่นของเราเพื่อทำแซนด์วิชนะคะแต่เป็น Non, je ne lui en donne pas. Non, je ne lui en donne pas. ทีนี้ในตารางของเรา เมื่อครั้งที่แล้วอาจจะเป็นการอธิบายที่มากไปสักนิดหนึ่งแต่มีตารางควรจะทำให้เออทำความเข้าใจไปทีละเออทีละช่วงละช่วงนะคะ ถ้าเป็นเออในช่องแรกกับ en เมื่อมี me te ต้องตัด e ทิ้ง Il m'en donne, il ne m'en donne pas. Il t'en donne, il ne t'en donne pas. ส่วน nous กับ vous นั้นใช้ง่ายมากเลยนะคะ Il nous en donne, il ne nous en donne pas. Il vous en donne, il ne vous en donne pas. เรื่องสุดท้าย pronom en จะอยู่ข้างท้ายนะคะ นี่ประโยคนั้นที่เราจะพบก็มีกับ pronom y ด้วย บ่อยครั้งที่เราจะพบในกรณีที่มี il y a ที่แปลว่ามี อย่างเช่นว่ามีเหล้าองุ่นไหม Il y a du vin. มีจ้ะ Oui, il y en a จำประโยคนี้ไว้นะคะ Il y a du vin. Oui, il y en a. ถ้าเป็นปฏิเสธก็ il n'y en a pas. ก็เห็นจะต้องหาเวลาศึกษาทำความเข้าใจเองให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ตารางที่ให้ไว้นั้นเป็นแนวทาง สรุปง่ายๆว่า ถ้ากรรมตรงและกรรมรองเป็นบุรุษเดียวกัน โดยเฉพาะเป็นบุรุษที่สามด้วยกัน เราก็จะเรียงกรรมตรง แล้วก็กรรมรอง เช่น Je la lui donne. Je la lui donne. ถ้าต่างบุรุษก็จะกลับที่กันนะคะ คือตรงกันข้าม กรรมรองจะมาก่อน Tu me le dis. Tu me le dis. ถ้ามี pronom en ซึ่งเป็นกรรมตรง pronom en ก็จะอยู่ข้างหลังสุด Je lui en donne. Je lui en donne. Il m'en donne. แล้วถ้ามี il y a, il y en a นั้นถ้าสร้างประโยคต่างๆ เหล่านี้เป็นประโยคตัวอย่าง แล้วก็หมั่นสังเกตการใช้รับรองว่าจะไม่มีวันใช้ผิด นั้นเรามาฟัง dialogue ตอนนี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Papa,
Oui.
est-ce que je peux te dire quelque chose?
Quoi?
Gaston est amoureux de maman.
Je le sais, elle me l'a déjà dit.
Je sais que tu le sais.
Alors, si tu sais que je le sais, pourquoi est-ce que tu me le dis?
Ça ne te fait rien?
Mais je ne sais pas, de toute façon, je n'y peux rien.
เป็นไงคะ เราได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง จะสังเกตว่าที่จริงลูกสาวเนี่ยพยายามที่จะช่วยแม่ รู้อยู่แล้วว่าพ่อเนี่ยคงจะรู้แล้วล่ะว่าเรื่องราวเป็นยังไง ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยคือกุดินเนี่ยมีความเห็นใจแม่ แล้วก็เห็นพ่อเฉยๆไม่แสดงปฏิกิริยาเหมือนที่แม่บอกว่าพ่อเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เมื่อภรรยาบอกมีชายอื่นมาหลงรัก แล้วก็ทำเฉยๆมันดูไม่ออกนะคะ นั้นเมื่อเกิดความน้อยใจขึ้นมานั้นจิซาไม่ค่อยมีความสุข ลูกสาวเข้าใจแม่ที่สุดเลย ถามพ่อว่า Ça ne te fait rien เหมือนจะบอกว่า พ่อไม่รู้สึกรู้สมอะไรเลยเหรอคะ ซึ่งพ่อบอกว่าพ่อก็ไม่รู้นะ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ เรามาฟังพ่อลูกพูดกันต่อค่ะ
Est-ce que Gaston sait que tu le sais?
Je ne peux pas le savoir. De toute façon, je n'ai jamais vu Gaston.
Papa, est-ce que tu es encore amoureux de maman?
Mais bien sûr.
Ça ne se voit pas.
Ça ne se voit pas.
Non.
Non.
Mais alors qu'est-ce que je peux faire?
C'est à toi de le savoir.
ตอนนี้กิโยมนั่งฟังพ่อลูก คือพ่อกับน้องสาวเนี่ยพูดกันมานานก็ถามขึ้นบ้างว่า แล้วกัสตองทราบไหมครับว่าพ่อทราบเรื่องนี้ Est-ce que Gaston sait que tu le sais? พ่อบอกว่าพ่อจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ Je ne peux pas le savoir. แล้วบอกลูกว่าพ่อเนี่ยไม่เคยเห็นกัสตองเลยนะ Je n'ai jamais vu Gaston. คงจำได้นะคะ J'ai vu เป็น passé composé ของ verbe voir กิโยมก็อยากจะช่วยแม่ ถามว่าพ่อยังรักแม่อยู่หรือเปล่า Est-ce que tu es encore amoureux de maman? พ่อรีบตอบว่า แน่นอน Mais bien sûr. ลูกชายบอกว่ามันดูไม่ออกเลย Ça ne se voit pas. จำได้ไหมคะ เราพบเออใช้ว่า Ça ne se voit pas มาแล้วตอนที่จิแซนกับเจนวีเอฟเขาคุยกัน เรามาพบสำนวนนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่การแสดงออกของคู่สนทนาเราเห็นเด่นชัดมากเลยเราบอก Ça se voit โอ้ยมันรู้แล้วจ้ะเข้าใจแล้วเห็นแล้วแหละตรงกันข้ามดูไม่ออกคือ Ça ne se voit pas. พ่อก็เลยย้อนว่าดูไม่ออกก็เหรอว่าพ่อยังรักแม่อยู่ Ça ne se voit pas. ตอนนี้ทั้งลูกลูกชายลูกสาวตอบพร้อมกันเลยนะคะว่า Non พ่อจนแต้มแล้วถามว่าแล้วพ่อจะทำอะไรดีล่ะคือปรึกษาลูกไกลๆ Mais alors qu'est-ce que je peux faire? ลูกสาวตอบว่าเป็นเรื่องที่พ่อคงจะต้องทราบเองเลยค่ะ C'est à toi de le savoir. เห็นไหมคะว่า le เนี่ยเข้ามาบ่อยมากแทนข้อความที่เราพูดกันมาแล้ว แล้วก็มีสำนวน c'est un กับคน แล้วจะมี de ตามมาด้วย infinitif หมายถึงว่าเป็นเรื่องที่บุคคลนั้นๆจะต้องกระทำเอง C'est à toi de le savoir. C'est à toi de faire. C'est à toi de penser. จาก dialogue ทั้งสองช่วง จะทำให้ท่านผู้ฟังรู้จักคำกริยาที่แปลว่า to know ในภาษาอังกฤษ คือรู้ทราบ เรามาช่วยกันหานะคะว่าตัว infinitive คือตัวอะไรอยู่ตรงไหน มีอยู่สองแห่งค่ะ ผมพบแล้วนะคะ ก็บรรทัดสุดท้ายที่เพิ่งพบมาเมื่อสักครู่นี้เอง ที่เชราตอบลูกชาย เราจะได้ infinitive คือ savoir แล้วสามารถจะกระจายของ je tu il คือ je sais tu sais ครั้งที่แล้วให้ข้อสังเกตนะคะว่า ในการเขียน ถ้า je กับ tu นั้นคำกริยาลงท้ายด้วย s แล้วก็ s นี้ตามหลังสระ เราจะเปลี่ยน s เป็น t เมื่อประธานเป็น il หรือ elle เอกพจน์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในประโยคแรกของกิโยม Est-ce que Gaston sait que tu le sais? คงเห็นนะคะว่า Gaston เป็นบุตรที่สามเอกพจน์ sait ลงท้ายด้วย t แล้วก็เอ่อ tu le sais อันนี้ tu เป็น sujet sais ลงท้ายด้วย s นอกจากนั้นจาก dialogue ช่วงนี้ passé composé ของ verbe voir ที่แปลว่าเห็น เราก็ได้พบอีกครั้งหนึ่ง Je n'ai jamais vu Gaston. เรามาฟังบทสนทนานี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Est-ce que Gaston sait que tu le sais?
Je ne peux pas le savoir. De toute façon, je n'ai jamais vu Gaston.
Papa, est-ce que tu es encore amoureux de maman?
Mais bien sûr.
Ça ne se voit pas.
Ça ne se voit pas.
Non.
Non.
Mais alors qu'est-ce que je peux faire?
C'est à toi de le savoir.
แต่นี้เราปล่อยให้สามคนพ่อลูกเดินทางไปก่อนนะคะ ไปดูด้วยกันว่ากุสตาฟกับกัสตงไปถึงบรุกเซลแล้วทำอะไรบ้าง ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า ห้าสิบแปด ค่ะ
Gustave et Gaston à Bruxelles.
Nous avons bien fait de prendre l'autoroute. Nous sommes allés très vite.
Oui, nous sommes en avance. Il n'est que quatre heures et mon rendez-vous est à six heures trente.
Nous pouvons aller faire un tour.
D'accord.
À pied ou en voiture?
À pied.
D'accord, allons-y.
Nous pouvons prendre un verre.
Pourquoi pas?
Ici, ça vous dit?
Oui, ça me va.
Qu'est-ce que vous prenez?
Ah, je ne sais pas. Euh...
Moi, un café.
Bon, moi un thé.
Mademoiselle, un café et un thé, s'il vous plaît.
พอไปถึงบรุกเซลแล้วกัสตงกับกุสตาฟก็แวะพักเข้าโรงแรม กัสตงบอกว่าดีว่าเรามาทางไฮเวย์นะ Nous avons bien fait de prendre l'autoroute. คำว่า l'autoroute ก็คือไฮเวย์ค่ะ ทางหลวงนะคะ การที่มาทางนี้ทำให้มาถึงเร็วมากทีเดียว Nous sommes allés très vite. กุสตาฟเห็นด้วยบอกว่าใช่ มาถึงก่อนเวลาเลย Oui, nous sommes en avance. เราเคยพบกันมาแล้วนะคะ être en avance, être en retard แล้วก็ être à l'heure เนื่องจากว่ามี rendez-vous คือ appointment ของภาษาอังกฤษ การนัดหมายเขียนอย่างนี้ค่ะ rendez-vous ซึ่ง rendez-vous นี้มีตอน six heures et demie ตอนหกโมงครึ่ง แต่ตอนนี้เพิ่ง quatre heures เพิ่งสี่โมงเอง Il n'est que quatre heures et demie, mon rendez-vous est à six heures et demie. นี่ในการบอกเวลา รวมทั้งสำนวนการบอกว่า มาก่อนเวลาช้ากว่าเวลาหรือตรงเวลา ในเอกสารประกอบการรับฟังชุดที่สองในหน้า สี่สิบหก มีไว้ให้แล้วนะคะ Il n'est que quatre heures et mon rendez-vous est à six heures et demie. นี่เป็นการบอกเวลาแล้วก็บอกการกระทำกัสตงเสนอว่าน่าจะไปเดินเล่นกัน เราพบสำนวนที่บอกไปเดินเล่นในบ่อยมากเลยนะคะ Nous pouvons aller faire un tour. นอกจากนั้นในประโยคนี้จำได้ไหมคะได้ให้ข้อสังเกตว่า ถ้ามีคำกริยาเรียงกัน เราจะกระจายเฉพาะตัวแรก ตัวอื่นๆอยู่ในรูปของ infinitive Nous pouvons aller faire un tour. กระจายเฉพาะ pouvons ส่วน aller กับ faire อยู่ในรูปของ infinitive แต่ถ้าหากตัวแรกเป็น être หรือ avoir จะไม่ใช่กฎนี้นะคะ เราก็จะกระจาย être กับ avoir ตัวหลังจะต้องอยู่ในรูปของ participe passé ซึ่งเราก็จำตัว participe passé นี้ไว้ จะใช้ได้ตัวเดียวนี้ล่ะค่ะ ทุกบุรุษ เช่นที่พบมาในประโยคแรกของกัสตง Nous avons bien fait ที่มี bien เข้ามาผสมเป็นคำวิเศษ หรือว่า adverbe แปลว่ามาก ถ้าไม่มี bien ก็คือ nous avons fait เห็นไหมคะ นี่คือ passé composé ถ้าเปลี่ยนเป็นสรรพนามตัวอื่น ก็ยังคงใช้ fait รูปนี้ แล้วก็กระจายเฉพาะ verbe avoir ตัวอย่างเช่น j'ai fait, il a fait, ils ont fait เห็นไหมคะ ง่ายมากทีเดียว และประโยคต่อมากัสตงบอกว่า nous sommes allés très vite. Verbe aller แปลว่าไป เห็นไหมคะ เป็นการเคลื่อนที่ เราจะกระจายกับ verbe être แล้วก็ตัว participe passé จะต้องเปลี่ยนแปลงเป็น e หรือ s หรือ es ขึ้นอยู่กับประธาน เช่นที่เราพบมานี้ nous หมายถึงกัสตงกับกุสตาฟ เป็นผู้ชายพหูพจน์จึงเติม
ที่นี่
s
สถานีวิทยุศึกษา
นี่ถ้าเป็นจูเซลคนเดียวก็เติมตัว
กระทรวงศึกษาธิการ
e ถ้าเป็นจูเซลกับเจนวีเอฟก็เติม es แต่เสียงยังคงเหมือนเดิม ต่อไปนี้เมื่อเห็นประโยค น่าจะสังเกตได้นะคะ นี่เมื่อกัสตงเสนอแนะว่าไป faire un tour กุสตาฟเห็นด้วย ตอบว่าตกลงคือ d'accord กัสตงก็ถามว่าจะเดินไปหรือว่าขึ้นรถไป à pied ou en voiture ได้รับคำตอบว่าเดินไป à pied ในปกของเอกสารประกอบการรับฟังชุดที่สองนี้มีนะคะวิธีการที่จะไปที่ต่างๆ นี่กัสตงเห็นด้วยก็ชวนไปบอกว่าไปกันเถอะ Allons-y Allons-y เป็นสำนวนการบอกว่าไปด้วยกันไปได้แล้วอะไรอย่างนั้น นี่ไปเดินเดินไปได้สักพักหนึ่งกุสตาฟก็ชวนดื่มอะไรกันบ้างทักจะเหนื่อยนะ บอกว่า nous pouvons prendre un verre สำนวน prendre un verre มีความความหมายว่า boire quelque chose เป็นการชวนดื่มนะคะ แล้วก็ที่เราพบกันบ่อยในภาษาอังกฤษใช้ว่า why not ในภาษาฝรั่งเศสคือ pourquoi pas pourquoi pas ในความหมายเดียวกันกับ d'accord คือเห็นด้วย กุสตาฟก็เห็นร้านกาแฟร้านหนึ่ง ถามความเห็นลูกน้องว่าที่นี่เห็นด้วยไหมล่ะ Ici ça vous dit ขอให้จำสำนวนนี้ไว้ใช้นะคะ มีความหมายถึงการแสดงความคิดเห็น ça vous dit หรือ ça vous va ใช้ได้เหมือนกัน เห็นด้วยไหมดีไหม กัสตงก็ตอบว่า oui ça me va ก็เป็นอีกสำนวนหนึ่งเช่นกันในความหมายว่าผมพอใจเหมาะกับผมอะไรอย่างนั้น นี่พอเข้าไปนั่งในร้าน กุสตาฟเป็นเจ้านายเองคือเป็นมารยาทเนี่ยเขาจะไม่คิดนะว่าเขาเป็นเป็นใหญ่กว่าใครที่ไปด้วย จะให้เกียรติกับคนที่มาถามว่าคุณจะดื่มอะไร คุณจะรับอะไร เหมือนที่เราพบกับบริกรถามจูแซนกับเจนวีเอฟ Qu'est-ce que vous prenez ก็ทรงตอบด้วยสำนวนที่เราพูดได้อย่างดีแล้วบอกผมไม่รู้ คือยังไม่รู้จะสั่งอะไรดี Je ne sais pas ซึ่งกุสตาฟบอกว่าตัวเขาเองจะดื่มกาแฟ เขาก็บอกง่ายๆเลยนะคะว่า Moi un café กัสตองเลยได้ความคิด งั้นผมขอชา Bon moi un thé จากประโยคของกุสตาฟทำให้เราทราบว่าบริกรเป็นผู้หญิง สำนวนการสั่งอาหารเครื่องดื่มง่ายๆทีเดียวนะคะ เรียกว่า Mademoiselle un café et un thé s'il vous plaît เห็นไหมคะเขามีคำว่า s'il vous plaît คือ please เป็นคำสุภาพถึงจะพูดกับบริกรซึ่งถือว่าฐานะทางสังคมนี่ต่ำต้อยสำหรับคนที่เออแยกชั้นวรรณะอะไรอย่างนั้น แต่ฝรั่งเขาไม่มีนะ Mademoiselle un café un thé s'il vous plaît แต่นี้ข้อสังเกตการใช้ภาษาในท้ายหน้า ห้าสิบแปด คำแรกได้ให้ไว้นะคะว่า l'autoroute เท่ากับ highway vite แปลว่าเร็ว pourquoi pas why not แต่นี้มีสำนวนที่น่าสนใจคือ ne que เราเคยพบ ne pas ne plus ne jamais นั่นเป็นรูปปฏิเสธแต่ ne que มีความหมายว่า seulement เหมือนภาษาอังกฤษว่า only แปลว่าเท่านั้นเพียงเท่านั้น เวลาที่เราใช้เราจะใช้ ne que เหมือนกับ ne pas คือ ne แล้วก็มี verbe แล้วถึงจะ que ขอเรียนย้ำนะคะ ne que ไม่ใช่รูปปฏิเสธ ตัวอย่างที่ให้ไว้คือ je n'ai que cinq bahts บอกว่าฉันมีเงินห้าบาทเอง ถ้าหากเราบอกว่าฉันมีเงินห้าบาทเราบอก j'ai cinq bahts แต่ถ้าบอกมีเงินแค่ห้าบาทเท่านั้น je n'ai je n'ai pas cinq bahts คือในการที่เราใช้เนี่ยถ้าบอกว่า j'ai cinq bahts ฉันมีเงินห้าบาทนะ je n'ai pas cinq bahts ที่ไม่มีเงินห้าบาทที่เธอต้องการ แต่ถ้าเป็นการที่คนเขาชวนบอกว่าเนี่ยไปทานข้าวกันไหมเราบอกว่าโอ้ยฉันมีเงินแค่ห้าบาทเอง เราใช้ว่า je n'ai que cinq bahts มีความหมายเหมือน j'ai seulement cinq bahts นั่นก็เป็นการใช้ ne que ขอเรียนย้ำว่า รูปถึงจะเหมือนกับ ne pas ne jamais แต่ไม่ใช่ปฏิเสธแปลว่าเท่านั้น ส่วนสำนวน prendre un verre ได้อธิบายแล้วนะคะ แปลว่าชวนกันไปดื่ม เรามาฟังบทสนทนานี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Nous avons bien fait de prendre l'autoroute. Nous sommes allés très vite.
Oui, nous sommes en avance. Il n'est que quatre heures et mon rendez-vous est à six heures trente.
Nous pouvons aller faire un tour.
D'accord.
À pied ou en voiture?
À pied.
D'accord, allons-y.
Nous pouvons prendre un verre.
Pourquoi pas?
Ici, ça vous dit?
Oui, ça me va.
Qu'est-ce que vous prenez?
Ah, je ne sais pas. Euh...
Moi, un café.
Bon, moi un thé.
Mademoiselle, un café et un thé, s'il vous plaît.
เนื่องจากว่าเราขณะนี้เนี่ยนะคะเราติดตามเรื่องราวของเพื่อนฝูงเราในในละคร Dites-Moi Tout จะเห็นว่าแบ่งเป็นสามกลุ่มแล้ว กลุ่มหนึ่งก็คือสองคนเพื่อนฝูงที่ไปรับประทานอาหารกันจิเซนกับชุนเวียฟ อีกกลุ่มนึงก็มีสองคนนะนะคือกัสตองกับกุสตาฟก็ไปที่บรุกเซล แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือสามคนพ่อลูก เราก็กลับไปหาเขาสามคนก่อนดีไหมคะตอนนี้เขาถึงอาลากอมปานที่ชนบทแล้ว ซึ่งเรียนให้ทราบแล้วว่าตามปกติฝรั่งจะมีบ้านพักอยู่ตามชนบท ซึ่งจะอยู่นอกเมืองสำหรับพักผ่อน แล้วก็มักจะคุ้นกับผู้คนแถบนั้นเพราะไปอยู่บ่อยๆ เช่นคนขายของ อย่างเช่นร้านขนมปัง ร้านขายเนื้อร้านขายของชำเพราะอยู่ที่นั่นต้องประกอบอาหารเองก็มักจะไปพบเป็นเป็นชีวิตที่ที่น่ารักพอสมควรแต่นี่กูดุนพอไปถึงก็ชวนพ่อและพี่ชายไป บอกว่าเออเธอเสนอแนะบอกว่าเออน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งพ่อเสนอก่อนบอกว่า faire un tour จำได้นะคะไม่ต้องแปลอีกแล้ว นี่ใน dialogue ที่กล่าวมาถึงเนี้ยในเอกสารประกอบการรับฟังหน้าห้าสิบเก้า ส่วนใหญ่จะเป็นสำนวนแล้วก็ศัพท์ที่เราพบกันมา อาจจะมีศัพท์เกี่ยวกับอาหารเพิ่มมาบ้าง อย่างเช่น du lait แปลว่านม des œufs ไข่ du fromage เนยแข็ง ดังนั้นเรามาพบ dialogue นี้ด้วยกันเลยค่ะ
Gérard, Guillaume et Gudule à la campagne.
Qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui?
Vous pouvez aller faire un tour.
Faire un tour où?
Je ne sais pas, moi, faire un tour.
On peut aller voir Madame Grimaud.
Pourquoi faire?
Pour prendre du lait, des œufs, du beurre, du fromage, pour faire des crêpes.
Et pour voir le petit-fils de Madame Grimaud. Ha ha ha.
Ah ah ah.
Moi, je n'y vais pas. Je suis occupé. J'ai du travail.
Tu as toujours du travail.
Oui, j'ai toujours du travail. Tu ne peux pas savoir ce que c'est, les études.
Et moi non plus, je n'y vais pas, hein. Je suis fatigué.
Ah, les hommes!
ท่านผู้ฟังคะ ได้ฟังบทสนทนานี้แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับในชนบทนะคะ ได้ยินเสียงไก่ ได้ยินเสียงนกอะไรพวกนั้น คือดูเป็นคนเริ่มถามในเช้าวันรุ่งขึ้นว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันดี Qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui? พ่อเสนอว่าลูกๆไปเดินเล่นกันได้นะ Vous pouvez aller faire un tour. กิโยมเห็นว่ามาที่นี่ออกบ่อย จะไปเดินเล่นที่ไหนกันอีกล่ะ Faire un tour où? พ่อบอกว่าพ่อก็ไม่รู้สินะ แต่น่าจะ faire un tour. Je ne sais pas moi, faire un tour. เห็นไหมคะ Je ne sais pas พบบ่อยมากทีเดียว กุดุนก็เลยเสนอว่า เราไปหามาดามคริโมกันดีกว่าไหมคะ On peut aller voir Madame Grimaud. กิยงก็ถามว่าไปทำไมกัน Pourquoi faire? ขอให้สังเกตการเขียน pour วรรคแล้วก็กัวแล้วก็ faire คำว่า pourquoi ที่เราเคยพบกันมาเขียนติดกันแปลว่าทำไม แต่ที่เราพบ pour กับกัวเขียนห่างกันเช่นนี้ เหมือนกับ pour qui เพื่อใคร pourquoi faire มีความหมายว่าเพื่ออะไรไปทำอะไรกัน ทำเช่นนั้นทำไม กุดูก็ตอบว่าก็จะไปซื้อนม ซื้อไข่ ซื้อเนยเหลว ซื้อเนยแข็งเพื่อทำขนมเครปยังไงล่ะ อันนี้นะคะ ที่เขาเอ่ยถึงคือส่วนประกอบของการทำขนมเครปซึ่งเราพบมาตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วนะคะ Pour prendre du lait, des œufs, du beurre, du fromage, pour faire des crêpes. แสดงว่ามาดามคริโมเป็นคนขายของชำนะ แล้วเราก็พบ verbe prendre อีกครั้งหนึ่ง ในที่นี้แปลว่า acheter แปลว่าซื้อ อย่างเช่น acheter du lait acheter des œufs acheter du beurre ศัพท์ที่ได้พบเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร du lait นม des œufs ไข่ du beurre แปลว่าเนยเหลวที่ใช้ประกอบอาหารเวลาผัดเวลาอะไรอย่างนั้นนะคะ ส่วน du fromage ได้พูดถึงเมื่อครั้งที่แล้วนะคะว่า du fromage แปลว่าเนยแข็ง du beurre แปลว่าเนยเหลวแต่ว่า du fromage แปลว่าเนยแข็ง เอ่อคงจะจำได้ที่บอกว่า fromage นั้นเขาอาจจะทำมาจากนมวัว นมแพะนมแกะซึ่งนมสองประเภทหลังนี่เราทนไม่ค่อยจะได้เหมือนฝรั่งเขาไม่ทนกลิ่นทุเรียนเราไม่ได้นะคะเราจะถนัดของที่เป็นมาจากนมวัว แต่ฝรั่งเวลาที่เราไปโดยเฉพาะไปประเทศฝรั่งเศสแล้วเนี่ยถ้าที่ดีที่สุดของเขาคือเขาจะเอามาจากนมแกะ ซึ่งเราเราต้องต้องทนรับประทาน เขาเขาจะนิยมกันมากกว่านมวัวนะคะ แต่นี่เอ่อที่เคยเล่าให้ฟังว่าคนฝรั่งเศสก็บอกเขามี du fromage รับประทานได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าวันโดยไม่ซ้ำกันได้ ซึ่งก็เรียนให้ทราบแล้วที่จริงแล้วมีคนผลิตที่เป็นชื่อต่างๆกัน นี่อาหารมื้อหลักจะต้องมี fromage เขามีภาษิตอยู่บทหนึ่งนะคะว่า อาหารมื้อไหนที่ปราศจาก fromage เปรียบเสมือนสาวสวยที่มีในตาข้างเดียว สาวสวยจะสวยได้ยังไงถ้ามีในตาเพียงข้างเดียวนะคะ นั้นแสดงว่าเนยแข็งนั้นมีความสำคัญต่อเขามาก แต่นี้พอน้องสาวบอกว่าจะไปที่บ้านของมาดามกริโม ในการที่เราจะไปที่นั่นที่นี่เนี่ยเราจะใช้คำว่า chez แปลว่าที่บ้าน แล้วจะตามมาด้วยบุคคล แปลว่าที่บ้านแปลว่าที่ร้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เหตุผลในการที่ไปที่ chez มาดามกริโม เพื่อจะซื้ออุปกรณ์มาทำ des crêpes พี่ชายก็แย้งว่า อ๋อแล้วจะไปหาหลานชายของมาดามกริโมด้วยใช่ไหมล่ะ Et pour voir le petit-fils de Madame Grimaud แล้วก็หัวเราะอย่างเท่าทันเมื่อสักครู่นี้เราคงได้ยินเสียงหัวเราะของพี่ชายเยาะๆนะคะ น้องสาวก็เลยแกล้งหัวเราะบ้าง กิโยมบอกว่าผมไม่ไปหรอก Moi je n'y vais pas ผมยุ่งมีงานทำ Je suis occupé j'ai du travail กิโยมก็เลยประชดพี่ชายบอกพี่มีงานตลอดเวลาเลย Tu as toujours du travail พี่ชายก็บอกว่า Oui j'ai toujours du travail แล้วบอกน้องว่าเธอน่ะไม่รู้หรอกว่าการศึกษานั่นคืออะไร Tu ne peux pas savoir ce que c'est les études ซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นบทสนทนาของเอ่อพ่อแม่เอ่อพ่อแล้วก็ลูกสาวลูกชาย แต่ว่ามีศัพท์ที่เราจะมาทำความเข้าใจกันต่อไป เนื่องจากว่าในตอนนี้เวลาของ Dites-moi tout ก็เห็นจะหมดลงแล้ว Au revoir à la semaine prochaine.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต